รายได้มันไม่แน่นอนเนาะเราจะมีวิธีการจัดการกับสถานการณ์แบบนี้ยังไง
ผมก็จะบอกว่าจริงๆแล้วผมจะดูรายจ่ายของผมก่อน จากนั้นแล้วก็กลับมาดูเรื่องรายได้ของเราเพื่อให้ผมพอรู้ว่าเงินที่ผมมีแล้วใช้ไม่ได้นะ
ครับ ครับ
มันต้องเผื่อไว้ก่อน
จริงๆแล้วฟรีแลนซ์กู้ได้ไหมเพราะว่าเราไม่มีสลิปเงินเดือน
จริงๆกู้ได้นะครับ คือบางทีเราก็บอกว่าผมมีรายได้จริงนะครับ ผมมีสัญญาจ้างเข้ามา
ครับ
ผมก็แสดงให้ดู
ถ้าหยุดทำงานเงินก็ไม่เข้าพอจะมีอะไรที่ลดความกังวลลดภาระของเราตรงนี้ได้บ้างไหมครับ
ครับ ทางหนึ่งก็คืออาจจะต้องกันเงินบางส่วนเอาเงินไปทำงานแทนเราบ้าง
ครับ สวัสดีครับดรเมย์ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้อยากจะมาชวนดรเมย์พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองของชาวฟรีแลนซ์หรือว่าคนที่ทำงานเป็น multi jobs นะครับก็ในฐานะผมเองก็ทำงานฟรีแลนซ์มาก่อนเนี่ยวันนี้มีหลายเรื่องเลยอยากจะมาปรึกษาดรเมย์นะครับดรเมย์ครับชีวิตฟรีแลนซ์เนี่ยรายได้มันไม่แน่นอนแต่ว่ารายจ่ายเนี่ยมาแน่ทุกเดือนเลยครับทำยังไงดีครับผมปัญหาแรกๆที่เรามักจะเจอเลยคนทำงานฟรีแลนซ์คือรายได้ที่ของเราที่เข้ามาเนี่ยมันไม่แน่นอนเนาะบางทีบางเดือนได้มากได้น้อยหรือไม่มีหรือบางทีมันล่าช้าแต่สิ่งที่แน่นอนกว่าคือรายจ่าย <laughs> มารอเราแล้วทุกเดือนเนี่ยครับบางทีมันก็ต้องหมุนเงินครับแล้วก็อาจจะต้องดึงเงินเก็บมาใช้เราจะมีวิธีการจัดการกับสถานการณ์แบบนี้ยังไง
ครับ ครับ จริงๆแล้วผมย้อนกลับมานิดเดียวการหมุนเงินนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นฟรีแลนซ์หรือมนุษย์เงินเดือนผมมันไม่ต่างกันหรอกทุกคนก็หมุนเงินทั้งนั้นแหละนะครับ
อืมครับ
แต่ถ้าผมเป็นฟรีแลนซ์นะครับ อดีตก็เคยเป็นเหมือนกันลักษณะของ multi jobber นะครับ ผมก็จะบอกว่าจริงๆแล้วผมจะดูรายจ่ายของผมก่อน ผมจะแยกรายจ่ายที่ผมมีอยู่เป็นสองประเภท รายจ่ายคงที่กับรายจ่ายที่ไม่แน่นอน เสร็จแล้วก็ไปดูว่ารายจ่ายของเราเนี่ยช่วงหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนข้างหน้ามองไปข้างหน้ามันน่าจะมีอะไรบ้าง เพื่อพอเห็นภาพก่อนนะครับ
ครับ
จากนั้นเราก็กลับมาดูเรื่องรายได้ของเรา รายได้ที่ผมมีเนี่ยรายได้อันไหนที่มั่นคงบ้าง รายได้อันไหนที่ไม่ค่อยแน่นอนบ้าง
ครับ
ประมาณการสองสิ่งนี้นะครับเพื่อให้ผมพอรู้ว่าเงินที่ผมมีแล้วใช้ไม่ได้นะ
ครับ ครับ
มันต้องเผื่อไว้ก่อน อย่างเงี้ยผมก็จะเริ่มแบ่งเงินบางส่วนมาจัดเก็บเผื่อไว้จ่ายในอนาคต
อืม อืม
ถ้าเราพอรู้ทั้งสองฝั่งได้ครับ จะช่วยให้เราบริหารจัดการได้ดียิ่งขึ้น
อาก็แปลว่าต้องเห็นทั้งขาออกแล้วก็ขาเข้าแล้วก็ประมาณเอาไว้ด้วยเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้ามันเหลือก็จะเก็บไว้ส่วนหนึ่งเราควรจะเก็บและจัดสรรมันยังไงบ้างไหมครับ
ครับ ครับ จริงๆผมก็จะแบ่งอย่างน้อยๆเก็บ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน
ครับ
รายได้หลักๆของผมเก็บ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าบางทีผมไปได้รับงานพิเศษมาอย่างเงี้ยผมเก็บ
อืม
แปดสิบ
โอ้อาเป็นโอกาสพิเศษ
อ่า ผมเก็บแปดสิบ เพราะว่า โอกาสพิเศษนี้ไม่แน่นอน
ครับ
ผมเก็บ แปดสิบ ไว้ก่อนเผื่อ เพราะฉะนั้นเงินเก็บที่ผมสำรองไว้ มันจะมีเผื่อเพียงพอให้รองรับเหตุการณ์ต่างๆในอนาคตได้ครับ
ครับ แล้วเราควรจะมีเงินก้อนเนี้ยครับที่สำรองเผื่อฉุกเฉินหรือเผื่อเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยสักขนาดไหนดีครับถึงจะเรียกว่าอุ่นใจได้
ก็กลับมาดูตัวเดิมครับ ตัวค่าใช้จ่ายประจำ ค่าใช้จ่ายประจำผมอาจจะตกเดือนละสักหมื่นบาท
ครับ
นะ สามเดือนข้างหน้า ถ้าผมมีปัญหาก็จะเก็บไว้สามเท่านะครับหรือถ้าผมมีได้มากกว่านั้นก็จะเก็บไว้สักหกเท่า
อืม
พูดง่ายๆคือเก็บโดยประมาณ สามถึงหก เท่าของรายจ่ายที่ผมเกิดขึ้นโดยเฉลี่ยประจำนะครับ
อืมอันนี้เห็นด้วยมากๆประสบการณ์คือบางทีก็เอ่อพลาดนะเราเก็บไว้น้อยแล้วมันเกิด accident อะไรขึ้นมาหรืออย่างช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยสามเดือนก็เอาไม่อยู่แล้ว
ครับ ครับ
อาจจะต้องแบบสต็อกไว้สักหกเดือนอย่างงี้ถึงจะปลอดภัยมากขึ้นโดยประมาณใช่ไหมครับไอ้เรื่องฉุกเฉินต่างๆเนี่ยแน่นอนส่วนหนึ่งเนี่ยฟรีแลนซ์ก็จะเจอเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพเนาะเพราะทำงานหนักใช่ไหมครับหรืออุบัติเหตุต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
โดยประมาณโดยประมาณใช่ครับ ครับ อาครับ
เอ่อคนที่ทำงานประจำเขาก็จะมีประกันสังคมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ฟรีแลนซ์เรามีอะไรครับผม
เรามีบัตรทองนะทุกคนมีบัตรทองอยู่
อ๋ออาใช่ๆๆ
สิทธิประโยชน์บัตรทองเราใช้ได้อยู่นะ อันนี้ส่วนที่หนึ่งเลย ส่วนที่สองเราอาจจะกันเงินสำรองอีกส่วนหนึ่ง
ครับ
อาจจะซื้อประกันสุขภาพเพิ่ม
อืม
วงเงินไม่ต้องใหญ่มากนัก อย่างน้อยเผื่อฉุกเฉิน
ครับ
ก็สามารถทำได้ครับ
ครับก็แปลว่าเอ่อมีบัตรทองแล้วกันเงินไว้อาจจะซื้อประกันจริงๆน้องๆฟรีแลนซ์หลายคนอาจจะรู้สึกว่ายังไม่ต้องก็ได้ร่างกายแข็งแรงแต่อย่าประมาทใช่ไหมครับอย่าประมาทนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือเก็บเงินสำรองฉุกเฉินเอาไว้ด้วย
อาครับผม อา ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับ ทีนี้พอมีสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยเริ่มอยากจะออมแล้วอะอยากจะมีเก็บไว้ทำอย่างอื่นแล้วที่ไม่ได้ฉุกเฉินเนี่ยครับดรเมย์แนะนำยังไงดีครับ
อืม จริงๆผมก็จะมักจะแนะนำเหมือนกับเรากลับมาหยอดกระปุกกันใหม่นะครับเหมือนตอนเด็กๆเรามีกระปุกเนาะ
ครับ อืมครับ
ครับพอโตขึ้นมาเราไม่แค่หยอดกระปุก
ครับ
แต่กระปุกส่วนใหญ่ที่ผมใช้เนี่ยผมใช้กระปุกอยู่สามใบง่ายๆเอง
ครับ
อันที่หนึ่งมีเราคุยไปแล้วเรื่องการออมฉุกเฉินอันที่สองผมจะมองระยะยาวหน่อย
ครับ ครับ
เก็บเงินเพื่อเป้าหมายระยะกลางนะครับระยะกลางถึงระยะยาวนะครับอาจจะเผื่อ
ครับ อืม
สามถึงห้า ปีข้างหน้าจะใช้เงิน
ครับ
อันที่สามเนี่ยผมเผื่อสำหรับคนในครอบครัวเผื่อต้องใช้จ่าย
อื
ผมก็จะแบ่งเงินเป็นสามส่วนเป็นหลักเท่านั้นเองครับ
ม อาก็เข้าใจได้ง่ายชัดเจนก็คือว่าฉุกเฉินใบหนึ่งแล้วก็ระยะกลาง
ครับ กลางสักนิดนึง
ล สักนิดหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็สำหรับครอบครัว
ครับ สำหรับครอบครัว
อย่างงี้มันก็ manage ง่ายเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
อาทีนี้แล้วมันควรจะเก็บอยู่ที่ไหนบ้างครับ <laughs> คำถามสำคัญ
<laughs> ทำได้หลายรูปแบบครับ อยู่ที่เราถนัดแบบไหนนะแต่ให้ง่ายหน่อยเนี่ยบางคนก็บอกว่าเก็บผ่านทองคำ
ครับ ครับ อืม
ออมทองคำไปก็ได้
ครับ
นะครับ แต่ผมแนะนำว่าจริงๆเราสามารถทำคำสั่งซื้อทุกๆเดือนก็ได้นะครับ
อืม
เราก็ไปซื้อกองทุนรวม
ครับ
นะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้ทำง่ายมากครับ ผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารที่เราใช้อยู่
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเราจะรู้ทันทีว่าเงินเข้ามาเมื่อไหร่กับผมแบ่งส่วนหนึ่งเอาไปซื้อกองทุนก่อน เอาไปหยอดกระปุกไว้ก่อน
อืม ครับ
อ่าอย่างนี้ก็สะดวกหน่อย
แต่เดี๋ยวนี้มันง่ายขึ้นใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์สีไหนยังไงเราอาจจะหนึ่งบัญชีสีเขียวบัญชีหนึ่งสีแดงบัญชีหนึ่งสีเหลืองบัญชีหนึ่งแล้วก็แยกวัตถุประสงค์
ครับ ใช่ครับ
แบบนี้ก็บริหารจัดการง่าย
อย่างนี้ก็สะดวกกว่าในการจัดเก็บ
สะดวกกว่า
แล้วก็อยู่ในเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ
ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นโดยรวมก็คือว่าคนเป็นฟรีแลนซ์สามารถบริหารจัดการเงินตัวเองได้ก็รู้รายจ่ายตัวเองก่อน
ใช่ครับ
แล้วก็ประมาณการรายได้ใช่ไหมครับแล้วก็เก็บเงินสำรองไว้ส่วนหนึ่งสามเดือนหกเดือนเป็นอย่างน้อยเผื่อฉุกเฉินแล้วก็อาจจะมีเรื่องบัตรทองมีเรื่องประกันสุขภาพรวมถึงสุดท้ายอยากจะเอาออมเงินเพื่อลงทุนก็มีช่องทางต่างๆแต่ว่าเราก็ควรจะจัดสรรแยกเป็นบัญชีบัญชีตามวัตถุประสงค์ให้เรียบร้อยแค่นี้เองก็สามารถจัดการเงินได้อย่างง่ายดายเป็นฟรีแลนซ์นะครับอยากซื้อรถอยากมีบ้านเนี่ยเรากู้ได้ไหมครับ สำหรับชีวิตฟรีแลนซ์เนี่ยต้องเจออีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากเลยครับคือการก่อหนี้นะครับเราทำงานไปสักระยะหนึ่งแล้วครับดรเมย์เราก็อาจจะอยากรู้สึกว่ามีความมั่นคงมากขึ้นเราอยากมีรถเราอยากมีบ้านของเราเองเนี่ยครับจริงๆแล้วฟรีแลนซ์กู้ได้ไหมเพราะว่าเราไม่มีสลิปเงินเดือนเราไม่มีเงินเดือนที่จะมาหมุนทุกเดือนแบบนี้ครับผม
ครับ อา จริงๆกู้ได้นะครับจริงๆแล้วก็คือเราสามารถที่จะกลับมาดูบัญชีของเรานะพยายามเอารายได้เข้ามาที่บัญชีเดียวเพื่อสร้างลักษณะของสมุดบัญชีอะครับเพื่อให้เขาเห็นว่ามีการเดินบัญชีเข้ามาอย่างสม่ำเสมออันนี้ก็แบบที่หนึ่ง
ครับ อืม ครับ
แบบที่สองอาจจะดูการยื่นภาษีของเราประจำปีอ่า
ครับ
record สองสาม ปีที่ผ่านมาเป็นรายได้ทั้งหมดที่เรามีอยู่ก็สามารถใช้ในส่วนนั้นได้ด้วยอันที่สามครับกลับไปดูสัญญา เวลารับงานเข้ามาเนี่ยเรามีสัญญาจ้างไหมอ่าสัญญาจ้างก็เป็นส่วนหนึ่งครับเป็นส่วนที่บอกว่าเรามีรายได้เข้าเท่าไหร่ในแต่ละปีครับ
อืม ครับ ครับอ๋อนี่ประสบการณ์ตรงผมเลยนะธนาคารก็จะบอกว่าขอดู
<chuckles>
statement หน่อยที่แบบประเด็นแรกที่ดรเมย์พูดใช่ไหมครับ
อาครับๆสร้าง statement ใช่ไหม
สร้าง statement มันจะต้องมีต่อให้ไม่เท่ากันต้องมีกระแสรายได้รายรับเข้ามาทุกเดือนใช่ไหมครับ
โอเค ใช่ใช่ครับ
แล้วก็มีสต็อกเงินไว้เท่าไหร่เก็บเงินไว้เท่าไหร่แล้วรวมถึงว่าเอ่อเอกสารทางภาษีต่างๆก็เป็นตัวยืนยันว่าเรามีรายได้จริงๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าอย่างเรื่องสัญญานี้เป็นความรู้ใหม่เลย
คือบางทีเราก็บอกว่าผมมีรายได้จริงนะครับผมมีสัญญาจ้างเข้ามาผมก็แสดงให้ดูครับ
ครับ ครับโอเคคนที่เป็นฟรีแลนซ์ส่วนใหญ่เนี่ยบางทีมีหนี้ก้อนใหญ่ใช่ไหมครับเขาจะมีหนี้ก้อนเล็กที่เวเวลาหมุนเงินไม่ทัน เนี่ยครับหรือว่าจะต้องดึงเงินมาใช้ก่อนส่วนใหญ่เราก็จะมักจะใช้บัตรกดเงินสดหรือบัตรเครดิต
อา ครับ
แล้วเวลาเราจ่ายเรามันก็จะจ่ายเฉพาะขั้นต่ำเนี่ยเราต้องมีคิดยังไงกับเรื่องนี้บ้างครับ
ครับ จริงๆครับการจ่ายเงินเกินตัวโดยใช้บัตรเครดิตเป็นสิ่งที่สุ่มเสี่ยงมากโดยเฉพาะฟรีแลนซ์นะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าถ้าเราจ่าย
ครับ
minimum เนี่ยดอกเบี้ยมันเดินเลยทันทีแล้วเราติดนานขึ้นเรื่อยๆดอกเบี้ยมันก็จะทบไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับมันทำให้เกิดปัญหามากขึ้นสุดท้ายแล้ว
ครับ ครับ อืม
เจ็ดแปด ปีหนี้บัตรเครดิตยังไม่หมดเลย
อืม
ส่วนใหญ่แล้วผมพยายามจะแนะนำว่าอย่างน้อยกันเงินไว้ก่อนดีกว่าไหมครับคิดก่อนใช้ดีกว่าไหม
อา
ซื้อของเท่าที่จำเป็น
ครับ
แล้วก็พยายามจะเป็นหนี้เฉพาะสิ่งที่เราอยากได้จริงๆเท่านั้นเองอย่างเช่นบ้านรถยนต์อย่างเงี้ยเป็นต้นครับ
ครับอันนี้จริงนะครับเพราะเห็นตัวอย่างน้องๆหลายคนก็มีปัญหานะเวลายับยั้งชั่งใจไม่ได้เอ่อจะมีหนี้บัตรหนี้อะไรขึ้นมาโอเคแต่ว่าถ้าเป็นหนี้ใหญ่ๆที่รถยนต์หรือบ้านเงี้ยเราฟรีแลนซ์ก็ยังทำได้อยู่ถูกไหมครับ
ใช่แล้วครับ ทำได้ทำได้ครับทำได้อยู่ครับ
ครับ ครับทีนี้อีกคำถามหนึ่งคือว่าพอเราเริ่มมีเงินมากขึ้นใช่ไหมเราจะต้องตัดสินใจแล้วว่าอ้าวระหว่างหนี้ที่เรามีอยู่กับเอ๊เห็นดูคลิปเยอะแยะมากมายเลยเขาบอกให้ว่าเอาเงินไปลงทุน
ครับ
เราควรจะเอาเงินไปโปะหนี้หรือไปลงทุนก่อนดีครับ
จริงๆเนี่ยต้องแยกก่อนนะครับถ้าเป็นหนี้บ้านหนี้รถยนต์เนี่ยผมคิดว่าเราผ่อนตามนั้นได้อยู่
ครับ
นะครับเพราะดอกเบี้ยที่เราได้ไม่ได้สูงจนเกินไปแต่ถ้าเป็นหนี้บัตรเครดิตบัตรกดเงินสดอันนี้ผมแนะนำให้เอาเงินที่มีอยู่เนี่ยไปจ่ายให้หมดให้เรียบร้อยก่อนนะครับส่วนการลงทุนเราแยกมาต่างหากครับเราสามารถแบ่งเงินบางส่วนเพื่อทำการลงทุนระยะยาวได้อย่างที่เราคุยกันก่อนหน้านี้
ครับ อืม ครับ ครับ
อาจจะใช้เรื่องกองทุนรวมเข้ามาช่วยได้
แปลว่าจริงๆแล้วฟรีแลนซ์ไม่ต้องกลัวว่ากลัวกับการสร้างหนี้เนาะแต่ว่าพิจารณาว่าไหวไหมถ้าเป็นหนี้ที่คงที่เช่นหนี้บ้านหนี้รถอย่างเงี้ยเราสามารถทำได้แล้วก็มีวิธีต่างๆมากมายที่เราสามารถจะกู้ธนาคารได้นะครับสุดท้ายคือว่าเลือกที่จะส่วนหนึ่งก็ชำระหนี้แล้วก็ส่วนหนึ่งเอาไปเอาเงินไปลงทุนต่อได้ครับ หยุดทำงานไม่ได้เลยครับ กังวลว่าอนาคตจะไม่มีเงินใช้ชีวิตฟรีแลนซ์แบบเราเนี่ย มีอะไรช่วยได้บ้างไหมครับดรเมย์ ทีนี้อีกหนึ่งปัญหาใหญ่ของชาวฟรีแลนซ์เรานะครับ ก็คือว่ายิ่งทำงานไปก็ burnout ครับ เพราะว่าเราต้องทำงานเพื่อแลกเงินตลอดเวลา ถ้าหยุดทำงานเงินก็ไม่เข้าครับ
ครับ
ทีนี้มันพอจะมีอะไรที่ลดความกังวลลดภาระของเราตรงนี้ได้บ้างไหมครับดรเมย์
จริงๆต้องให้กำลังใจกันก่อนนะครับผมคิดว่าทุกคนก็ทำงานหนักกันทุกคนแหละเก็บเงินเพื่อหารายได้เข้ามา
ครับ ครับ ครับ
ยิ่งอยากได้รายได้เพิ่มขึ้นก็ยิ่งทำงานมากขึ้น
อืม
ทางหนึ่งก็คืออาจจะต้องกันเงินบางส่วน
ครับ
เอาเงินไปทำงานแทนเราบ้างอ่าเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเงินเราเก็บออมเฉยๆเงินไม่ทำงานเงินมันขี้เกียจ
อืม ครับ
นะครับก็ต้องเงินน้อยย้ายไปให้มันทำงานแทนเราอย่างเช่นเก็บเงินมีเป้าหมายที่ชัดเจนเก็บเงินหนึ่งล้านบาทสองล้านบาทสามล้านบาททำยังไงได้บ้างก็ผ่านกองทุนรวมนี้ก็ได้ครับเอาเงินไปลงทุนแทนเพื่อในอนาคตเราจะได้มีอิสรภาพทางการเงินมากขึ้น
ครับ ครับ อืม ครับ
นะ
ก็คือว่าเหมือนที่เขาเรียกว่า passive income ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อา คือใช้เงินก้อนที่เราเก็บไว้ให้ไปออกดอกออกผลเติบโต แล้วเราก็เก็บเกี่ยวดอกผลนั้นมาใช้
ใช่
อา เราก็จะได้กังวลกับเรื่องการหารายได้ลดลง อันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวครับต้นเมย์ ไม่แน่ใจว่าเป็น passive income เหมือนกันหรือเปล่า จากอย่างพี่ๆน้องๆผมบางคนเนี่ยก็อาจจะเป็นคนเป็นช่างภาพใช่ไหมครับ ก็ถ่ายรูป
ครับ
เป็นสต็อกเอาไว้แล้วไปขายทางอินเทอร์เน็ต
อา
หรือบางคนมีความสามารถในการสอนก็จะอัดคลิปทำ
โอเค
YouTube หรืออัดคลิปสอนอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วเงินก็จะเข้าผ่านทางนั้น อันนี้ก็ทำได้ไหมครับ
อันนี้เป็นทางเป็นเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากครับจริงๆคือ passive income แบบหนึ่งเราสร้างรายได้โดยที่เราทำงานครั้งเดียว
อืม
แล้วงานเหล่านี้สามารถสร้างรายได้ให้เรากลับคืนมาในอนาคตครับ
ครับ นั่นหมาย
ดีมากๆเลย
หมายความว่าทั้งพัฒนางานหลักของเรา แล้วก็ทำให้งานเนี่ยมัน
ใช่
เอ่อ สร้างรายได้ให้เราซ้ำๆหลายๆครั้งแล้วเอาเงินส่วนหนึ่งไปลงทุนด้วย
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ ทีนี้คำถามสำคัญเลยครับ
Okay.
พอพูดถึงเรื่องลงทุนปุ๊บ ฟรีแลนซ์หลายๆคนก็อาจจะรู้สึกว่ากังวลหรือกลัว อ่า สมมุติว่าผมเป็นน้องๆที่เพิ่งจบมาแล้วก็ทำงานฟรีแลนซ์เนี่ยครับ
ครับ
เริ่มจากศูนย์เลยเนาะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่ได้มีทุนรอนให้ ก็อยากจะไปลงทุนอยากจะเก็บเงินแบบที่เขาว่ากัน เราต้องทำยังไงครับดรเมย์
จริงๆการเก็บเงินนะดีที่สุดนะครับผมเชื่อว่าทุกคนมีความตั้งใจในการเก็บเงินแต่จะดีที่สุดเราต้องมีเป้าหมายก่อน
ครับ อืม ครับ
เราควรตั้งเป้าหมายอย่างแรกเลยครับอย่างสมมุติว่าถ้าเริ่มทำงานใหม่ๆก็เก็บเงินหนึ่งแสนแรกก่อน
อะฮะ
อ่าแสนบาทแรกทำได้ไหมนะครับออมทุกๆเดือนไปก่อนแรกๆอาจจะกลัวเรื่องการลงทุนก็ออมบัญชีออมทรัพย์ไปก่อนก็ได้เก็บเงินหนึ่งแสนบาทแรกก่อนหลังจากนั้นพอเรามีเงินแสนแล้วอะครับเราจะเก็บเพิ่มก็ได้แต่ตั้งเป้าหมายให้เพิ่มอีกสักนิดหนึ่งคือเพิ่มศูนย์นิดหนึ่งตัวจากแสนเป็นหนึ่งล้านบาททำได้ไหมอ่า
ครับ อืมเป็นล้านหนึ่งอา ครับ
ก็อาจจะผ่านกองทุนรวมด้วยเรียนรู้เรื่องการลงทุนสักนิดนึงตัดออโต้นะครับแล้วก็สะสมไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็เก็บหนึ่งล้านบาทได้ครับผม
ครับ อา เป้าหมายอาจจะฟังดูยากแต่จริงๆไม่ยากขนาดนั้นสามารถทำได้
ไม่ได้ยากขนาดนั้นครับทำได้ครับเจ็ดถึงแปด
ใช่ไหมครับ
ปีผมคิดว่าเงินหนึ่งล้านบาทเราเก็บได้
ทำได้ผมยืนยัน อา นะครับแต่ต้องใช้เวลาใช้
ใช้เวลาใช้วินัยมีวินัยก่อน
วินัยนิดนึง ใช่ไหมครับ
แล้วก็จากวินัยตรงนั้นเนี่ยก็ใส่สม่ำเสมอ
ครับ
เสร็จแล้วพอเวลาผ่านไปเราเริ่มเห็นเรางอกเงยอะครับ
ครับ
ในขณะเดียวกันรายได้เราเพิ่มขึ้นด้วย ก็ออมเพิ่มอีก คราวนี้ถึงเป้าหมายได้เร็วยิ่งขึ้น
อา แปลว่าออมเร็วแล้วก็ออมเยอะขึ้นก็ถึงเป้าหมายเร็วขึ้นใช่ไหมครับแล้วทีนี้สำหรับน้องๆที่เขาอาจจะยังรับความเสี่ยงได้ไม่มากเงินยังไม่ไม่เย็นพอยังร้อนอยู่เอ่อยังต้องหมุนอยู่นะครับเราควรจะไปลงทุนในในอะไรครับดร.หมี
ใช่แล้วครับ จริงๆ ถ้าเงินยังร้อนอยู่อะครับผมแนะนำว่าบัญชีออมทรัพย์ก่อนอย่างแรก
ครับ อืม
นะครับอันที่สองอาจจะเป็นฝากประจำสม่ำเสมอทุกเดือน
ครับ
ห้าพัน บาททุกเดือนแบบไม่เสียภาษีก็ได้อย่างเงี้ยครับก็สามารถช่วยได้คือสร้างวินัยให้เกิดขึ้นก่อน
ครับ ครับ
หลังจากนั้นวินัยเสร็จแล้วก็ไปเรื่องของการลงทุนครับ
อืมเพราะฉะนั้นจริงๆอาจจะไม่ใช่เรื่องความฉลาดหรือความรู้หรอกเป็นเรื่องวินัยก่อน
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
สำคัญที่สุดเลย
ทีนี้พอวินัยเริ่มมา <laughs> เงินเริ่มมีอ่า
เงินก็เริ่มมีอ่าโอเค
อยากเสี่ยงขึ้นอีกนิดหนึ่งเพื่อได้ผลตอบแทนมากขึ้นเราควรจะย้ายเงินไปที่ไหนดี
ครับ ครับ จริงๆแล้วก็อาจจะเป็น step ของเรานะครับเราเก็บเงินหนึ่งล้านบาทแรกแล้วเนี่ยเราก็คิดว่าเอ้ยเราทำได้แล้วเราทำต่อเนื่องไปแต่พอเงินเราเริ่มใหญ่ขึ้นไม่ว่าจะเป็นล้านสองล้านสามล้านสมมุติว่าผมมีเงินสามล้านบาทเอาเงินไปทำอะไรได้บ้างให้มันดูงอกเงยมากขึ้นนะครับผลตอบแทนในการลงทุนมันมีหลากหลายเลยนะครับจริงๆตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็จะเป็นอาจจะเป็นพันธบัตรรัฐบาลก็ได้
ครับ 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 อืม อืม
หรือหุ้นกู้เอกชนก็ได้ที่เรตติ้งดีไม่ได้เสี่ยงมากนะครับดูเรตติ้งที่อย่างน้อยที่สุด
ก็ไม่ได้เสี่ยงมาก
สาม บี ขึ้น
ครับ
ผลตอบแทนกลมๆอาจจะอยู่สัก สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี
ครับ
เงินสามล้านที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะ
ครับ อืม
เราได้ผลตอบแทนปีละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเอา สิบสองหารก็ตกเดือนละ
อืม
หมื่นหนึ่ง
ไม่น้อยเลย
อ่าไม่น้อยเลยอย่างนี้แสดงว่าอันนี้เป็น
ไม่น้อยเลย
passive income
ครับ
ที่จับต้องได้และสำหรับเราเองครับ
ครับ ตรงนี้ก็จะมาช่วยลดความกังวลแล้วว่าอาจจะไม่ต้องบางเดือนอาจจะแอบแอบอู้บ้างนิดนึงอาอาจจะมีเงินมา
<laughs>
support ตรงนี้ได้บ้างนะครับใช่ไหมครับทีนี้ถามแทนพี่ๆด้วยอาจจะเป็นคนวัยผมแล้วเป็นฟรีแลนซ์รุ่นแก่นิดนึงนะครับถ้าเราสามารถกันเงินมาส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ให้เงินไปทำงานคือจะสร้าง
ใช่ครับ ครับ ครับ
passive income ในการลงทุนเนี่ยครับเวลาเราไปลงทุนเนี่ยเราได้อะไรกลับคืนมาครับผมก็ยังงงๆอยู่ว่ามันจะได้เป็นลักษณะอะไรกลับมาครับ
ครับ จริงๆการใช้เงินไปทำงานเอาเงินที่เราได้มาแล้วไปทำงานทำยังไงได้บ้างอันง่ายที่สุดก็คือเอาไปซื้อของนะครับจะเป็นกองทุนรวมก็ได้นะครับเป็นหุ้นก็ได้ทองคำก็ได้นะครับพอซื้อเสร็จแล้วพอราคามันขึ้น
ครับ อืม อืม ครับ ครับ อืม
ก็ขายเกิดกำไรส่วนต่าง
อืม
กำไรส่วนต่างตรงนี้อาจจะเป็นผมซื้อสิบบาทขายสิบสองบาทเงี้ยครับผมกำไรสองบาทอันนี้กำไรเกิดขึ้นครับ
ครับ ครับ ผมไปนึกถึงลาบูบูกระเป๋าแบรนด์เนมนาฬิกาอย่างงี้ก็ได้เหมือนกัน
อ่า โอเค อันนั้นก็ได้เหมือนกัน
เป็นหลักการเดียวกัน
ใช่ครับ
โอเค
อันที่สองก็คือในเรื่องของดอกเบี้ยนะครับอันนี้จะคุ้นคุ้นเคยกันทุกๆคนดอกเบี้ยเงินฝากรวมไปถึงอาจจะเป็นหุ้นกู้เอกชน
ครับ ครับ
มีดอกเบี้ยออกมาเกิดขึ้นดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นต้องเสียภาษี
ครับ
นะครับแต่เป็นลักษณะของการเสียภาษีแบบเขาจะจ่ายเราอย่างคงที่อะครับอย่างการันตีจ่าย
อืม
สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่จะโดนภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะที่จ่าย้
โอ
ก็เยอะนิดนึง
ไม่รู้มาก่อนเออโดนภาษีด้วยครับ
อ่าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะที่จ่ายครับเหมือนเงินฝากประจำเงี้ย
ครับ
บอกว่าปีนึงเงินฝากประจำหนึ่งปีดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ถามว่าเราได้
อืม
สองเปอร์เซ็นต์ ไหมไม่นะ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต้องหัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภาษีออกไปด้วยนะครับอันสุดท้ายครับก็จะเป็นเรื่องของเงินปันผล เงินปันผลก็คล้ายๆเดิมครับผมเอาเงินที่ผมมีอยู่ไปลงทุนนะครับอาจจะไปลงทุนในหุ้นคล้ายๆเดิม
อืม
ซื้อหุ้นซื้อกองทุนรวม
ครับ
นะครับเมื่อเกิดกำไรเกิดขึ้นของตัวบริษัท
ครับ
เขาอาจจะแบ่งปันบางส่วนมาเป็นเงินปันผลให้ผมนะครับซึ่งการแบ่งปันเหล่านี้มันไม่แน่นอนไม่ได้การันตีนะจะได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดได้รับมาเนี่ยผมต้องเสียภาษี
ครับ อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะหัก สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
หน้าที่จ่าย
ก็น้อยน้อยกว่าดอกเบี้ยนิดหนึ่ง
น้อยกันนิดนึงเพราะมันไม่แน่นอน
อา
อ่าแต่ถ้าแน่นอนเหมือนดอกเบี้ยอย่างเงี้ยเราโดน สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับ
ก็แปลว่ามีทั้งเอ่อซื้อมาแล้วก็ได้กำไรจากการขายแล้วก็มีเรื่องดอกเบี้ยที่เราได้แล้วก็เงินปันผล
ครับผม ครับ ใช่แล้ว
สามแบบนี้ที่จะเป็นสิ่งที่เราได้มาจากการเอาเงินไปทำงานให้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
โดยสรุปจริงๆแล้วไม่ต้องกังวลเลยเราเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยเราทำงานหลักของเราไปนะครับเราสามารถมีรายได้เพิ่มเติมเป็น passive income เข้ามาได้ไม่ว่าจะเป็นงานของเราเองเนี่ยที่จะสามารถให้ generate หรือสร้างรายได้ทุกเดือนนะครับหรือว่าเอาเงินเนี่ยไปลงทุนตามระดับช่วงอายุขนาดของเงินแล้วก็ความเสี่ยงที่เรารับได้
ใช่ครับ
แค่นี้ก็อุ่นใจลดความกังวลของการที่จะต้องทำงานไปตลอดชีวิตขนาดนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ